เต็มก็ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องการดูไพ่เนาะเพราะว่า ปกติอะไม่ได้เป็นคน ดูดวงโดยปกติอยู่แล้วแต่ว่าพอเห็น มีคอร์สเรียนก็คือแบบ สนใจแล้วก็เข้ามาเรียนเนาะแล้วก็เนื้อหาก็คือ แน่นมาก คือ
อืม
ยิ่งกว่าความรู้เรื่องไพ่ก็คือเหมือนได้มา ฮีลลิ่งตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ได้รับพลังงานด้านบวกอะไรอย่างนี้ขึ้นมาคือ มีความรู้สึกว่า ได้รับความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีกำลังใจ ใน กับเรื่องของภายในอะไรอย่างนี้ของเราเพิ่มขึ้นมาให้เรามีความมั่นใจในว่าเราต้องการทำ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาจากการที่ได้รับความรู้ได้รับการถ่ายทอดอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะก็ <laughs> รู้สึกดีมากค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ